ฝึกทำข้อสอบ 10 ข้อใช้เวลากี่นาที เริ่ม สมาชิกสภาเมืองพัทยา ตอบ 24 คน สมาชิกสภาเทศบาลตำบล ตอบ 12 คน สมาชิกสภาเทศบาลเมือง 3 เขต เขตละ 6 เป็น 18 ตอบ 18 คน สมาชิกสภาเทศบาลนคร 4 เขต เขตละ 6 เป็น 24 คน ตอบ 24 คน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลที่มี 19 หมู่บ้าน อบต.เป็นเขตเลือกตั้ง เป็นเขตหมู่บ้าน 1 หมู่บ้านมีสอบต.1 คน 19 หมู่บ้าน แสดงว่ามีสอบต.19 คน ตอบข้อ 2 สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีอยู่ 5 หมู่บ้าน กรณีหมู่บ้านตั้งแต่ 6 หมู่บ้านลงไป ให้มีสมาชิกสอบต.เท่ากับ 6 คน คำตอบข้อนี้ตอบข้อ 2 6 คน พระมหากษัตริย์ใช้อำนาจผ่านข้อต่อไปนี้ยกเว้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รัฐสภา ศาล คณะรัฐมนตรี คำตอบที่ถูกต้องมากที่สุดข้อนี้ก็คือข้อ 1 ยกเว้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เนื่องจากพระมหากษัตริย์ใช้อำนาจผ่านรัฐสภา ศาล และก็คณะรัฐมนตรี ถึงแม้รัฐสภาจะประกอบไปด้วยสส ซึ่งก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กับสว สมาชิกวุฒิสภา แต่ข้อนี้ถือว่าถูกต้องที่สุด เนื่องจากว่าทั้ง 3 ข้อคือรัฐสภา ศาล และก็คณะรัฐมนตรีเป็นข้อที่ถูกต้องมากกว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีกี่คน ตอบ 500 คน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตมีกี่คน แบบแบ่งเขตมี 400 คน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อมีกี่คน บัญชีรายชื่อมี 100 สมาชิกรัฐสภามีกี่คน รัฐสภาประกอบด้วยสส บวกสว สส มี 500 สว มี 200 รวมกันเป็น 700 ข้อนี้ตอบ 4 สมาชิกวุฒิสภามีกี่คน วุฒิสภามี 200
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจพ่อใหญ่วาพาสอบและช่อง YouTube พ่อใหญ่วาพาสอบด้วยนะครับ